เนี่ย
อะไรเขาเขาว่าไงบ้าง ต่อเขาบอกต่อไม่มีอะไรแล้วก็แค่นี้แหละ
ก็ไม่มีอะไรค่ะแล้วพี่กดก็บอกว่าเวลามีแฟนต้องคุยกับแฟนด้วยเสียงเหมือนพี่เวลาคุยกับพี่สาวที่หนูชอบอะไรเงี้ยหนูชอบคุยอะไรกับพี่สาวหรือคุยกับพี่อุ๋มนู่นนี่หนูก็จะคุยแบบมามิขานู่นนี่เงี้ยก็ก็บอกว่าคุยกับแฟนต้องคุยเสียงแบบนั้นไม่ใช่คุยเสียงแบบนี้อะไรเงี้ยหนูก็เป็นแบบอ้าวก็ก็ก็ถ้าคุยกับผู้ชายต้องพูดเสียงแบบนี้กอดกอดกอด ก็ลงมานั่งข้างล่างสิ อย่างเงี้ย แล้วก็ฝึกค่ะฝึกใช้เวลาฝึกค่อยๆปรับตัว เพราะว่าแบบ ทำใจไม่ไหว
เขาบอกงงงงไม่ต้องงงนะฮะ แค่น้องน้องไม่มี
<laughs>
reference เฉย
เพราะว่าปกติคุยกับเพื่อนผู้ชายหรือใครก็ช่างที่เป็นผู้ชายทุกคนก็จะต้องพูดเสียงแบบนี้แล้วพอมีผู้ชายที่ ที่
เอาง่ายๆสรุปง่ายคือตอนแรกแค่พี่ฤทธิ์ไม่รู้จะพูดยังไงแค่นั้นเองทำตัวไม่ถูกเฉยๆ นั่นแหละครับแต่ว่าพี่ฤทธิ์เล่า อ้อมไปนิดนึง แค่สรุปง่ายคือพี่ฤทธิ์ทำตัวไม่ถูกตอนแรกไม่รู้จะทำตัวไงก็เลยโชว์ skill ทำเข้มเลยแล้วผมก็เลยทักว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นจริงๆพี่ฤทธิ์เป็นคนพูดเนี่ยอย่างเงี้ยปกติเขาเป็นคนพูดแบบนี้แต่เขาจะพูดเสียงเข้ม ช่วงนั้นอาจจะติดเล่นบทเอยมาด้วยแหละครับ
ไม่ใช่
แล้วก็ คุยกับผู้ชายต้องทำเสียงเข้มเพราะเหมือนถูกสอนมาว่าผู้ชายคือเพศตรงข้ามอะไรอย่างนี้เราต้องอย่าให้อ่าให้ระยะเยอะอะไรอย่างนี้แต่ว่า พี่ฤทธิ์ ก็ไม่มีตัวอย่างแค่นั้นเองไม่มีใครบอกพี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์ก็เลยเอาอันนั้นมาใช้ก่อนเราก็เลยทักไปว่าหมายถึงว่าเราก็เลยบอกว่า มันไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ก็ทำตัวปกตินั่นแหละจนทุกวันนี้เขาก็เป็นปกติแล้ว ก็เป็นคนปกติ คือมันไม่ผิดหรอกครับที่เวลาคนจะใช้เสียงเข้มๆกับ คนทั่วไปอะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวช่วงแรกมันต้องใช้เวลาหน่อย ผมเองก็เวลาคุยกับพวก call center อะไรเงี้ยผมก็คุยเสียงเข้มนะ โหลสวัสดีครับโหลสวัสดีครับอะไรเงี้ย
ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ
อะไรประมาณนั้นนะสรุปง่ายๆพี่ฤทธิ์เล่าแล้วงงไงเดี๋ยวคนไม่เข้าใจว่าจะจะจะหมายความว่าอะไร มันก็คือ ผมว่าทุกคนก็เป็นทุกคนมีหมดในเหตุการณ์ที่ตัวเองทำตัวไม่ถูกแค่นั้นเองคือพี่ฤทธิ์ก็จะบอกว่าพี่ฤทธิ์เขินนั่นแหละทำตัวไม่ถูกเว้ย
อ่ะดึงยูขึ้นแล้วก็ให้ยูนั่งไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเขาลงไปเดี๋ยวเขาเขา
ไม่แล้วก็เดี๋ยวเขาก็ขึ้นไปนั่งข้างยูอ่ะ
อ๋อจะขึ้นมาใช่ไหมเขาเขาเขาปวดหลังเขานั่งตรงนี้นะ
อ่ะฮะ ก็ยูจะได้นั่งบนนั้นไง
อืม นั่นแหละครับทุกคนสรุปก็คือ
แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงยูก็จะไหลแล้ว
ใช่เขาทำเข้มเพราะว่าเขาเขินนั่นแหละงง
ไหลแล้วยูก็จะนอน
นั่นแหละครับ ก็คือประมาณนั้นแหละ ใช่
ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ